แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ กอรมน.ภาค 3 อบรมวิทยากรต้นแบบการเพาะเห็ดป่าไมคอร์ไรซาร่วมกับการปลูกไม้มีค่าและพืชเศรษฐกิจ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 29 สิงหาคม 2565 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 จัดการฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบการเพาะเห็ดป่าไมคอร์ไรซาร่วมกับการปลูกไม้มีค่าและพืชเศรษฐกิจ ระหว่างปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 29-31 สิงหาคม ที่โรงแรมธาริสอาร์ตโฮเทลแพร่ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โดยมีพลตรีภัทราวุฒิ ชุณหะวัณ รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นประธานในพิธีเปิด พลเอกสมชาย หาญสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายประสานงานความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม พลังงาน และอาหาร ศูนย์ประสานความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 กล่าวรายงาน และมีแขกผู้มีเกียรติและผู้เกี่ยวข้องรวมถึงชาวบ้านชุมชนบ้านบุญแจ่ม ตำบลน้ำเหล่า อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่จำนวน 70 คน สำหรับโครงการดังกล่าวมีการบรรยายให้ความรู้ด้านต่างๆ และการลงมือปฏิบัติงานจริง มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างความรู้ให้กับชุมชน โดยการผลิตบุคลากรต้นแบบสำหรับการเผยแพร่ความรู้และขยายผลไปสู่ราษฎรในพื้นที่ โดยเล็งเห็นความสำคัญของมูลค่าของเห็ดป่า เพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ที่เกิดจากการเผาป่าในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน และเพื่อเป็นการสร้างระบบนิเวศป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น พลตรีภัทราวุฒิกล่าวว่า ปัจจุบันประเทศไทยมีพื้นที่ป่าไม้เหลือประมาณ 102.35 ล้านไร่ หรือประมาณ 31.64% ของเนื้อที่ประเทศไทย ข้อมูลจากกรมป่าไม้ปี 2563 และในทุกๆปีป่าไม้จะถูกทำลายไปตามจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน เพื่อสร้างที่อยู่อาศัยในแหล่งชุมชนหมู่บ้าน โดยผลการสำรวจฐานข้อมูลที่ดินในประเทศไทย ยังคงมีพื้นที่ว่างเปล่าอีกมาก ยังขาดแต่เพียงการเพิ่มพื้นที่ป่าเข้าไปทดแทน ส่วนที่แผ้วถางป่าจนโล่งเตียน จึงทำให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 มีแนวคิดสร้างผืนป่าในชุมชน พร้อมทั้งนำเชื้อเห็ดป่าไมคอร์ไรซาใส่ในกล้าไม้ เห็ดป่านับว่าเป็นทรัพยากรชีวภาพที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างรายได้ให้แก่ราษฎรที่อาศัยอยู่โดยรอบพื้นที่ป่า เราจะได้พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นอีกทั้งยังได้เห็ดป่าไว้บริโภค และยังเหลือเพื่อขาย สร้างรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ
อบรมวิทยากรต้นแบบนะครับ การเพาะเห็ดป่าไมคอร์ไรซาและ พืชเศรษฐกิจในครั้งนี้นะครับ จากคำกล่าวนะครับวัตถุประสงค์แล้วว่ามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ป่าในประเทศไทยเนี่ย เหลือน้อยมากนะครับเหลือ 31 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง เรามีการตั้งเป้านะครับให้ได้ 40% ในปี 2570 จะเป็นไปได้ไหมนะครับจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ความคิดในการที่จะสร้างผืนป่า โดยใช้อย่างอันไหนที่มันประสบความสำเร็จนะครับผู้รับทราบเหมือนกันนะครับในวันนี้นะครับ เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอเปิดการฝึกอบรมวิทยากรต้นแบบและการเพาะเห็ดป่าไมคอร์ไรซา ร่วมกับการปลูกไม้มีค่าและพืชเศรษฐกิจณ บัดนี้
หมวดกล้อง เชิญนั่งครับ ขอเชิญท่านประธาน
ซานะครับซึ่งเป็นเชื้อราตัวนี้ นะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับที่สามารถจะ เป็นวิวัฒนาการใหม่นะครับซึ่งอาจจะมีมานานแล้วก็ได้ผม ครับ นะครับ ก็บอกตูน อาจารย์วันนี้มานะครับ ผู้มาพรุ่งนี้นะครับ แล้วมีทหารของ ทหารพันดีมาด้วยใช่ไหมฮะเนี่ย กี่คนครับเนี่ย ปีกลายเป็นปลูกมาแค่2 ปีมันโตได้เร็วขนาดนั้นนี่สุดยอดเลยนะครับ น่าทึ่งมากน่าทึ่งมากนะครับ
ส่งไฟล์ไลน์ไป
70 กว่าคนนะพี่แป้นนะครับ
การจัดฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
ครับเราต้องการนำความรู้นะครับความรู้นำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับไปเผยแพร่ให้กับ นะครับให้กับชาวบ้าน เพราะงั้นเนี่ยเพื่อชาวบ้านเนี่ยได้นำไปใช้แทนที่ชาวบ้านจะคิดว่าการเผาป่านะครับการเผาป่าคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วเห็ดขึ้นมาแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะไม่เผาป่านะฮะเราจะไม่เผาป่านะครับ ถ้าเราไม่เผาป่าได้นะครับเราก็จะลด PM 2.5 ลดความกักเขียวเรื่องควันไฟอะไรต่างๆขึ้นไปด้วยครับ
ค่ะเรามีความคาดหวังอย่างไรบ้างคะ
เราคาดหวังว่า วิทยากรต้นแบบโดยเฉพาะปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยนะครับปราชญ์ชาวบ้านเนี่ย คงจะนำความรู้ ไปเผยแพร่ต่อ ไม่ใช่ตันแค่นี้ ไม่ใช่ตันแค่นี้นะครับแต่ความรู้เนี่ยมันขยายต่อไปนะครับแล้วก็ เกิดการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเกิดการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆตาม concept ที่ทางกรมน.ได้กำหนดไว้นะครับว่ามั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนครับ
ค่ะท่านคะโครงการนี้เพิ่งเริ่มหรือว่ามีมานานแล้วคะ
ครับ โครงการนี้เหรอครับเพิ่งมีนะครับ
ค่ะ
เพิ่งมีนะครับที่ท่านเห็นอยู่รอบๆเป็นโปสเตอร์เนี่ยนะครับอันนี้โครงการที่มีอยู่แล้วนี่เป็นโครงการใหม่นะครับโครงการใหม่ที่น่าส่งเสริมมากครับ ครับ